จบแล้วครับพี่น้องปาดคนเบิ่งแน่ อันนี้เตยล่าแล้วได้นี่พี่น้อง
เข้ามาถ่ายหลังเวทีค่ะ
ปาดคน Happy birthday น้องไดมอนด์นะครับอะไรเต็มเลย โอ้โห อันนี้ถ่ายจากด้านข้างเวทีนะครับ ร้านแตกร้านแตก ให้ดูกันชัดๆนะครับ ยินดีกับน้องไดมอนด์ด้วยนะครับ Happy Birthday ด้วยนะครับ พี่น้อง ไปหางล่างครับ วันนี้ไม่ได้ส่งงานพี่น้อง โอ้โทชีวิต โอ้ ชีวิต น้องสร้างได้ฮอดอัน แบ่งร้อยได้ฮอดอุลตร้าแมนพี่น้อง มาหมานหมานหมาน เฮ้อหมานอยู่ด้วยนี่ โถชีวิต แบ่งร้อยมีฮอดอุลตร้าแมน ยังแม่ อะไรกันเหรอนะคะด้านหลังทำอะไรกันเนาะ อ๋อ Happy Birthday น้อง มานะย้อนหลังนะครับ
แอน ขาดอีกสองเส้นบ่ฮอด
หมานหมานพี่น้องมิตรภูหมานหมาน
หน้ากลมนิวเราไม่ได้เจอกันนานวันแล้วนะ
ไม่ได้เจอนานมากเลยครับ อีแรงคอคำนิว
อีแรงคอเหียบแล้ว
วันนี้ไม่มีงานสูงแล้วครับโทษชีวิต แบ่งรอยจะมีหอดอุลตร้าแมน
โอ้ยบุญวาสนา
คนแก่
ตั้งใจให้คอยบักคาก
เอามาเปลี่ยนกันมาไม่เปลี่ยนกัน เอามาเปลี่ยนกัน
หยาบ่ครับ
เอามาเปลี่ยนกันก็แบ่งเศร้าข่อยนี่มาพี่มา
บ่
ไปอำคนเล่นเนี่ยไปซื้อก็ได้20 บาทแล้วเร็ว
โอ้ยเนาะ
ไป
แต่นายท่านได้ถ่ายรูปอยู่
จะได้รูปยัง จะได้รูปแบ่งลง
เอ้ย
โอ้ยเอ้ย
ที่ส่งงานอ่ะนะ
ส่งงานบอก
เออ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
โอเค
จุ๊บ
จุ๊บมือมาแลกก็เด้อมือมาแลกก็เด้อ
นี่คืออะไรถ่าย vlog กันเหรอ
อะไรนะฮะ
vlog เหรอ
ยูทูบเบอร์ครับ เป็นหมอลำด้วยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยครับ
ยูทูบเบอร์ทุกคนเลย
ใช่ ส่งงานฮะส่งงาน
อ๋อนี่สาวเหนือ
เข้ามาไปเนาะได้ป่ะแม่ ได้ป่ะครับ ได้ป่ะเนาะโอเคป่ะครับ ได้ครับได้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 วางเลยใส่แต่เต้นไดมอนด์โอ้ยอุ้ยอบอุ่นมากเลยนะครับวันนี้ครับอุ้ยเค้กสวยมาก
ใส่เงินให้
เค้กสวยแห้งไปหน่อย
น้องคนนั้นหน้าเวทีเนี่ย เดินมาหาหน่อยเร็ว
กินได้ครับหรือจะรอดก็ได้อีหลาเพื่อนลงมาให้พี่น้องยายไรก็พอหลอดครับ แล้วก็พี่ผู้ชายนะครับโพลิสนะครับ มาคุมกันอีหลานะครับ พี่น้องพี่ตำรวจนะฮะคุมกันอีหลาตลอดเลยนะครับ อบอุ่นมากเลยครับวันนี้ พี่น้องวันนี้อีนางหลากับบ่เข่าหลังเวทีได้พี่น้องอีหลีนะครับยาย
ตามมึงลงมา
ถือว่าเป็นภาพประทับใจนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องวันนี้หลากวันนี้ครับ พี่น้องนี่ก็พ่อหลอดย้ายไล่นะครับ แล้วก็คุณพี่ตำรวจนะครับ มาดูแลน้องอีหลาตลอดเลยนะครับ อบอุ่นหลายพี่น้องอบอุ่นหลายครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ พี่น้องครับ คนกับบ้านนี้พี่น้องหลายเลยเชียว เข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคลาเข้าแล้วพี่น้องครับ ครับพี่น้องแล้วแล้วครับ ไปเต้นกันครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์และคุณ Official ด้วยนะครับ พี่น้องครับฝากอีกน้ำในจักสองหนึ่งพี่น้องครับ ดันดันให้ฮอด แสนนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ จะได้กับฝากติดตามไว้ด้วยครับ มื้ออื่นครับไปพ้อกันอยู่ รามคำแหง187/1นะครับ รามคำแหง187/1นะครับ พี่น้องครับ พ้อกัน ทางกลุ่มปิดนำนะครับ พี่น้องครับมื้ออื่นพี่เพชรสหรัฐเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เมื่อลืนนะครับ พี่แมนมณีวันนะครับ บัตรเข้ากลุ่มปิด208 บาทนะครับ พี่น้องครับ บัญชีเดิมนะครับ เงื่อนไขเดิมครับ โอนแล้วส่งสลิปเข้าไปที่ สำหรับแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับ แล้วแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ สื่อแต่เว้นๆนะพี่น้องเด้อที่ได้เขาเร็วๆนะครับ พี่น้องครับพ้อกันทางกลุ่มปิดมื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สนุกซะก่อนนะครับ น้องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก คนที่เข้ามาดูมาคอยให้กำลังใจน้องช้างนะครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ